นี่เลยจัดมาให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ล้างน่าจะล้างช่วงล่างอยู่แต่อันนี้ก็ เอามาให้คันนี้โดยเฉพาะเลยนะเพื่อนนะก็ตัวนี้จะเป็นรถ COMMUTER ปี 17 เข้าใหม่พอดีว่าเห็นไฟมัน เนี่ยเรามาดูใกล้ๆไฟมันเสื่อมสภาพหนักมากเห็นไหม จะเปลี่ยนข้างเดียวก็แหม เปลี่ยนทั้งทีก็เปลี่ยนสองข้างไปเลยเดี๋ยวคันนี้ผมจะ renovate ใหม่หมดเลยนะครับเอาไว้สวยงามเลยเอาให้แบบกริปกริปกริปเป็นรถตู้ปี 17 ที่กริปมากอ่ะเดี๋ยวดูนี่อันนี้คือไฟนะครับโคมไฟนะเนี่ยจากแบบนี้เป็นอย่างนี้ลองดู จัดให้ใหม่เลย นะ เชื่อได้เลยว่าคันนี้น่าจะสวยกริบกริบเลยอ่ะเนี่ยชุดเนี้ยจะทำความสะอาดใหม่หมดจะบิ้วใหม่นะแล้วก็ด้านหลังนี่ตรงนี้นะครับใหม่หมด นะ ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถตู้เท่าไหร่นะครับเนี่ยแต่ว่าโครงสร้างเดิมหมดเลยนะถ้าสังเกตนะครับเห็นไหม โครงสร้างเดิมหมดเลยนะถ้าหารถเดิมมาหาที่นี่เลย นะมาหารถเดิมมาหารถสวยนะครับเดี๋ยวจัดให้บิ้วให้หมดเลย ตรงนี้น่าจะต้องขัดหน่อยละมันเป็นคราบกาวอ่ะเห็นไหม ขัดหน่อยโอเคเลยนะสีโอเคนะ แค่ต้องล้างทำความสะอาดหน่อยนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวบิ้วให้ใหม่เนี่ยครับก็คืออันนี้จะทำให้หมดแหละนะมันก็ต้องทำนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือบอกแล้วว่าถ้าร้านมาริโอเข้ามานะครับหนึ่งโครงสร้างต้องสวยรถต้องเดิมอ่ะ แล้วก็สองนะครับ สภาพต้องแบบ กริปนะตามมาตรฐานด้านในก็จะประมาณนี้เนาะ ดูด้านหน้าด้านหน้านี่ก็เอาออกหมดนะถอดออกหมดเลย เห็นไหมครับเหลือเพียงแค่หน้าปัดเรือนไมล์ นะตัวนี้ก็จะถอดไปแบบว่าอะไรที่มันแตกอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะไปสั่งอะไหล่ใหม่ซื้อใหม่บิ้วใหม่นะครับอันไหนที่ใช้ได้แล้วก็ใช้อยู่นี่อย่างนี้น่าจะหักนี่เห็นไหมโดนซ่อมมานะครับ ก็เปลี่ยนไปเลยนะจบ ถ้าเปลี่ยนทุกอย่างจบนะครับ แต่ว่าราคาก็เท่าเดิมนะ โอ้ย ราคาเท่าเดิมนะครับ ด้านหน้า นี่ซีลพวกนี้นะครับยังเป็นซีลเดิมนะ คันนี้โครงสร้างสวยกริบเลยนะครับโครงสร้างสวยมากลองดูพวกน้ำยาต่างๆนะครับถ้าทำความสะอาดสวยเลยนะทำความสะอาดสวยเลย นะเหลือแค่ภายในแหละผมว่าภายนอกโอเคแล้ว นะแล้วก็พวกนี้นะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนนะ เปลี่ยน นะครับอันนี้มันก็เป็นล้อกระทะนะ หรือว่าทำ ไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะรถตู้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็เบื้องต้นก็จะมีบิวด้านในบิวข้างล่างนะครับก็คือทำความสะอาดข้างในแล้วก็ทำความสะอาดข้างล่างแล้วก็ภายในหน้าเครื่องห้องเครื่องอยู่นี่ลืมให้ดูเครื่องมาใครสนใจรถตู้ก็อย่าลืมทักเข้ามาได้นะมันจัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้นะ มันจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการทำความสะอาดหรือว่าบิ้วรถให้มันสวยขึ้นนั่นแหละเลขไมล์อยู่แสนกว่านะ นี่ครับเครื่องยนต์ อันนี้เพจ นะตัวนี้เครื่องยนต์นะครับลองดูดิเข้ามามันยังสวยเลยเห็นไหม อันนี้ผมเปิดให้ดูแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ เลียวมากอ่ะคือเปิดทุกจุดอ่ะผมเอาแค่นั้นผมเปิดได้หมดอ่ะนะครับ คือเราไม่จะมีอะไรต้องปิดบังกันนะ รถสภาพเข้ามาสวยก็บอกสวยไม่สวยก็บอกว่าต้องทำแค่นั้นเอง นะครับ จะไม่มีหมกนะเพราะว่ามันจะมี รถที่ผมรีวิวไปนะมันก็จะมีทั้งสวยแล้วก็ ถามว่าไม่สวยก็ไม่เชิงนะครับมันอาจจะไม่ถึง 100% นะ วันนี้ก็ปี17รอราคาแป๊บนึงนะใครสนใจรอราคาแป๊บนึง ประมาณนั้นแล้วกันเพื่อนๆเดี๋ยวเราบิวกันต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าถึงขั้นตอนไหนเดี๋ยวผมจะมาเขาเรียกว่าอัปเดตให้ดูนะครับหรือว่าใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้สอบถามข้อมูลได้นะครับเบื้องต้น เจอกันครับ